Action has already started. Mascherano rather step. The ball's come out.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
Mascherano.
Baby's bad, oh baby's hella bad.
For goal!
After her there ain't no coming back.
Say,
Wanna take a run at that?
it's no accident when this goal has happened.
I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees.
Stand and
I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place.
try to score, obviously. But to be serious with the offence.
Off the liquor.
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวตำนวยนะ <laughs> หรือว่าว่าที่นักเตะตำนานในเกมนี้นะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของฮาเวียร์ Mascherano นะครับ Mascherano เริ่มต้นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเลียเพจนะฮะ เป็นสโมสรในบ้านเกิดอาร์เจนตินานะครับผมกับตำแหน่งหลักมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับโครินเธียนส์ในปี สองพันห้า ในลีกบราซิลนะครับผม และในปีถัดมาครับผมย้ายมาเกาะอังกฤษครับมาเล่นพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ก็มีโอกาสลงเล่นในลีกไปแค่ ห้า นัด ก่อนที่จะถูกตาถูกใจนะครับราฟาเอล เบนิเตสนะครับดึงมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันเจ็ด นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตำนานของลิเวอร์พูลคนหนึ่งก็ว่าได้นะครับในปี สองพันสิบ นะครับบาร์เซโลนาคว้าตัวไปนะครับและเขาก็ผันตัวเองจากมิดฟิลด์ตัวรับมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะครับก่อนที่จะประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนามากมายนะครับผมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาร์เซโลนาสองสมัยนะครับแชมป์สเปนิชคัพแล้วก็ลาลิก้านะครับอย่างละ ห้า สมัยและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมอยู่กับบาร์ซ่า แปด ปีนะครับในปี สองพันสิบแปด ก็ประกาศแยกทางกับบาร์เซโลนานะครับแต่ก็ไปท่องยุทธจักรต่อในไชนีสซูเปอร์ลีกกับเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนนะครับสองปีก่อนที่สโมสรสุดท้ายของ Mascherano นะครับคือสโมสรเอสตูเดนเตสนะครับทีมในลีกสโมสรบ้านเกิดอาร์เจนตินานะครับก่อนที่พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ Mascherano จะประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการนะครับในนามทีมชาตินะครับ Mascherano ลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นัดทำไป สาม ประตูนะครับได้รองแชมป์โคปาอเมริกามา สอง สมัยนะครับและในปี สองพันสิบสี่ นะครับก็พาทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิลนะครับชิงกับทีมชาติเยอรมนีนะแต่ก็พ่ายให้กับทีมชาติเยอรมันไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับได้เพียงแค่รองแชมป์ในปีนั้นนะครับถือว่าเป็นนักเตะตำนานของบาร์เซโลนาที่ประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาในนามสโมสรเนี่ยมากมายนะครับแต่ในนามทีมชาติเนี่ยสูงสุดก็ได้เพียงแค่รองแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับน่าเสียดายเลยนะฮะและวันนี้โค้ดพิเศษนะครับผมจะนำ Mascherano นะครับกลับมาเล่นรีวิวร่วมกับฟูลบาร์เซโลนาในชุดปี สองพันสิบห้า นะครับที่ได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ลาลิก้านะ <laughs> นี่เลยชุดนี้เลยเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนเก่าๆนิดนึงว่าไงมาร์คนายสบายดีไหมดันนี่ในโคตรสุดยอดเลยนายกลับมาช่วยทีมใจนายโคตรได้เลยเพื่อนเอ๋ยไอ้น้องเคลาดไอ้น้องจอร์ดี้ด้วยนายต้องอยู่เป็นตำนานของทีมนะอย่าย้ายไปไหนนะเฮ้ยเพื่อนบี้นายคุมน้องๆดีๆนะเว้ยนายต้องพาบาซ่ายิ่งใหญ่ตลอดไปนะเซอร์จิโอนายเล่นตำแหน่งเราอ่ะนายต้องเอาให้ดีนะเว้ยอย่าให้เสียชื่อนะรู้ไหมอันเดสเมื่อไหร่นายจะกลับมาช่วยเพื่อนบี้วะฮะ เร็วแนวฝรั่งเศสมันไม่มีความสุขก็กลับมาบ้านเรานะเว้ยเพื่อนลุยส์นายไม่ต้องน้อยใจไปเลยนะเพื่อนพรุ่งนี้ยังมีข้าวกิน <laughs> หยอกหยอก <laughs> เนมาเฮ้ยนายนี่กี่คนเนี่ยนะกลับบ้านได้แล้ว <laughs> ไปนานเกินไปแล้วพ่อแม่เป็นห่วงเพื่อนๆให้อภัยแล้วเพื่อนสวัสดีครับเฮีย <laughs> ได้ยินมาว่ามีข่าวพัวพันกับแมนยูจะไปคุมแมนยูจริงๆหรือเปล่าเฮียคิดดีๆนะเฮีย <laughs> คิดถึงทุกคนจังเลยอ่าทักทายทุกคนเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าใครที่ยังเก็บ Mascherano อยู่ใน ไอ ดี เนี่ยเป็นตัวที่โคตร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  rare เลยนะครับผมนี่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายของ Mascherano ในเกมนี้เลยนะครับเป็นเวอร์ชันที่อยู่กับสโมสรเอสตูเดนเตสนะครับเป็นสโมสรสุดท้ายก่อนที่เขาจะประกาศแขวนสตั๊ดนะครับผมเวอร์ชันนี้เป็นบอลเงินนะฮะ ดี เอ็ม เอฟ ตันอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ แต่ยืน ซี บี เนี่ยเจ็ดสิบแปดนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงก็ยืน ซี บี ได้เป็นหลักด้วยนะครับ ซี เอ็ม เอฟ เจ็ดสิบหก นะ ดี เอ็ม เอฟ แปดสิบสี่ นะค่าพลัง ดี เอ็ม เอฟ โอ้โหสูงกว่า ซี บี พอสมควรเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายค่าพลังมันจะโรยลาตามอายุนะฮะตามฟอร์มนะครับแต่ว่า pattern ข้างในเนี่ยเราพอจะมองออกนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวอร์ชันไอคอนหรือว่าเวอร์ชันตำนานมาเนี่ยจะมีความสามารถเด่นๆด้านไหนบ้างนะครับเนี่ยมาดูข้างในนะส่งสั้นส่งยาว แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า นะก็ตัววางบอลได้ดีนะฮะ Kicking Power แปดสิบ Jump แปดสิบเอ็ด นะฮะเราลองบวกไปสักสิบแต้มนะ <laughs> ความแข็งแกร่ง แปดสิบ นะครับ balance แปดสิบสี่ ความอึด แปดสิบสาม นะครับเกมรับเด่นเลยฮะเกมรับเนี่ยแปดสิบสามนะครับ ball winning แปดสิบแปดนะครับอ่ะแปดสิบแปดถูกต้องนะครับผมความดุดันเนี่ยเก้าสิบสามนะครับผมว่าถ้ามีร่างไอคอนมาความดุดันนี่ต้องต้องเป็นตัวหลักเลยนะต้องเก้าสิบเก้าเต็ม max ใช่ไหมเออเรามองที่ว่าเราบวกไปอีกสิบแต้มนะเออ <laughs> เออเท้าหลักคือเท้าขวานะครับเท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับแต่ว่า skill ยังเก๋าอยู่นะฮะมี step on ball control มี skill ยิง rising shot weighted pass เปิดบอลนะฮะ man marking interception นะ skill เกมรับนะครับ playing style ของเขาเนี่ยเป็น destroyer นะเป็นตัวทำลายเกมนะครับนี่แสดงผลที่ ซี บี ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับสำหรับฮาเวียร์ Mascherano นะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าใครที่ยังมี ไอ ดี และมี Mascherano อยู่ใน ไอ ดี เนี่ยเป็นตัวที่โคตร rare เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับที่ผมบอกไปว่าเขาประกาศแขวนสตั๊ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันสิบ นะฮะประกาศแขวนสตั๊ดนะครับนั่นหมายความว่าเกมจะถอด Mascherano ออกจากตัวเกมไปนะแต่ถอดออกไม่ได้หมายความว่าลบตัวเก่านะครับผมแต่เราจะหาเพิ่มไม่ได้นั่นเองนะครับผมคือ Mascherano เนี่ยเขาประกาศแขวนสตั๊ดเมื่อพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแต่ว่า PES สองพันยี่สิบเอ็ด Mobile Season Update นะครับ launch ออกมาเนี่ยในกลางเดือนตุลาคมนะครับคือเกมภาค สองพันยี่สิบเอ็ด mobile ออกมาประมาณแค่หนึ่งเดือนนะ Mascherano นะครับประกาศแขวนสตั๊ดเกมก็ถอดออกจากเกมไปเลย ถึงได้บอกว่ามันโคตร rare นะครับคุณมีเวลาเก็บแค่ประมาณหนึ่งเดือนนะ Mascherano ใครที่ยังมีอยู่ใน ไอ ดี นี่โคตร rare เลยนะอย่าไปขายทิ้งนะครับแล้วไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเป็นเวอร์ชั่นตำนานหรือว่าไอคอนหรือ Legendary Card เมื่อไหร่นะครับผมนี่ถือว่าเกมยังไม่ได้อัปเดตเป็นภาค สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ยังอยู่ใน ไอ ดี นะผ่านมาแล้วสองปี <laughs> เออจาก สองพันยี่สิบ นะเขาแขวนสตั๊ดมาแล้ว สอง ปี แต่ว่าเกมมันมีการเอ่อผัดวันประกันพรุ่งในการอัปเดต สองพันยี่สิบสอง ไง ก็เลยยังอยู่ใน ไอ ดี นะฮะ ถือว่าเป็นตัวที่โคตรแรเลยนะครับนี่ นี่จังหวะที่เปิดเข้ามา อันนี้เล่น ซี บี นะ ช่วงต้นเนี่ยผมจับเล่น ซี บี นะฮะ แต่ว่าส่วนสูงเขาค่อนข้างน้อยนะครับ เล่น ซี บี ในเกมเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะ เขาสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะฮะ ลองนึกภาพดูคล้ายๆกับคันนาวาโร่นะ ค่าพลังอาจจะสูงมากนะครับ ถ้าเกิดมาเป็นร่างไอคอน Legendary อะไรก็ตามแต่นะครับผม แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยมันวัดกันที่ coding ในชีวิตจริงนะครับ อาจจะเก๋านะครับ อาจจะอ่านเกมขาดยืนตำแหน่งดีต่างๆ นานานะครับ แต่พอมาในเกมเนี่ยมันวัดกันที่ coding นะครับ เปรียบเทียบกันที่ตัวเลขนะ แล้วก็เรื่องของจังหวะ เอ ไอ อะไรต่างๆเนี่ยนะ ส่วนสูงอาจจะเสียเปรียบนะครับ ถ้าเกิดยืน ซี บี นะครับผม เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะจับไปเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ ให้ดูด้วยนะฮะ <laughs> สไลด์ว่าว <laughs> เราไม่ต้องไปโฟกัสที่ความสามารถของเขาในเกมมากนักนะครับ เพราะว่านี่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดนะครับ ให้ดูรูปร่างเทียบกับลูมินิเก้นี่คือตัวเล็กกว่าพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ playing style ของเขาเนี่ยจะเป็น Destroyer นะครับ ถ้ายืน ซี บี เนี่ย ใครที่ทำ full icon บาซ่าเนี่ยก็จะมีปูโยนะครับที่เป็น Destroyer อยู่แล้วนะ ถ้าเอา Destroyer มายืนคู่กันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเหมาะหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดเกมเอา Mascherano มาทำเป็นไอคอนจริงๆเนี่ย และถ้าหากในเกมภาคหน้านะครับยังมีฟังก์ชันที่มาที่ไปอยู่นะครับผมอย่างเช่น Match Play วันไหน เดือนไหนปีไหนแมตช์ไหนนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมจะเลือก Mascherano มาในแมตช์ไหนนะฮะถ้าเกิดเป็นช่วง ที่มาเล่นให้กับบาซ่านะครับก็อาจจะเป็นตำแหน่งหลัก ซี บี หรือเปล่าฮะไม่แน่นะครับแต่ก็ยืนเซนเอ่อ ดี เอ็ม เอฟ ได้นะครับหรือถ้าเกิดเอาเป็นร่างลิเวอร์พูลมานะฮะผมว่าถ้าเป็นร่างลิเวอร์พูลก็คงเป็นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ เป็นตำแหน่งหลักนะครับผมแต่ pattern ค่าพลังมันก็จะประมาณนี้นะฮะจะเด่นที่เกมรับนะครับเด่นที่เกมรับแล้วก็มีความสามารถในการผ่านบอลวางบอลที่ดีนะฮะผมว่ามันกึ่งๆแบบเอ่อ deep lying ด้วยนะฮะถึงแม้ว่า playing style จะเป็น Destroyer ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นร่างเอ่อ ดี เอ็ม เอฟ Destroyer ผมว่าน่าจะลงตัวนะครับสำหรับใครที่กำลังทำ Full Icon บาร์เซโลนาอยู่นะครับเพราะว่าไอคอนบาซ่าที่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตอนนี้ก็มีอิเนสตาใช่ป่ะชาบี้นะครับก็ไม่ใช่สายเกมรับนะครับผมรวมถึงเป๊ปกวาเดโกล่าด้วยนะที่ตำแหน่งหลักถึงแม้ว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ แต่เขาก็เป็น Orchestrator นะฮะเป็น Deep Lying Playmaker นะครับก็ไม่ใช่สายรับจ๋านะฮะแต่ถ้า Mascherano มานะแล้วเป็นร่างบาซ่า ดี เอ็ม เอฟ ด้วยแล้วเป็น Destroyer ด้วยผมว่าจะเติมเต็มสำหรับใครที่กำลังทำ Full Icon บาซ่าอยู่เลยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ตำแหน่งประตูกับแบ็กอะเออ เหมาะเลยนะถ้ามาจริงๆนะ <laughs> ตอนนี้ยังยืน ซี บี อยู่นะครับ ยืนคู่กับปีเก้นะฮะ นี่ผมว่า ดูจากค่าพลังเวอร์ชันสุดท้ายของเขาเนี่ยก็เป็นตัวที่ออกบอลได้ดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติด้วยนะเดี๋ยวผมพาดูประวัตินะครับวิวัฒนาการของ Mascherano ในเกมนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีความสามารถประมาณไหนนะครับผมจะได้ดูแนวโน้มว่าถ้าเกิดมีร่างตำนานมาจริงๆร่างไอคอนมาจริงๆเนี่ยจะโหดไหมจะเก่งไหมนะครับที่ผ่านมาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับไป เท่าที่ผมไล่ดูย้อนหลังนะครับ Mascherano ในเกมนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ดี เอ็ม เอฟ เป็นหลักเลยนะฮะ ดี เอ็ม เอฟ เป็นตำแหน่งหลักทุกครั้งนะครับผมแต่ก็สามารถยืน ซี บี ได้นะครับนี่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายนะ ดี เอ็ม เอฟ ตัน แปดสิบสี่ บอลเงินนะครับดูประวัติที่มันผ่านมานะครับนี่เป็นค่าพลังเวลหนึ่งนะครับแปดสิบสอง แปดสิบ เจ็ดสิบแปด อะไรนี่คือค่าพลังเริ่มต้นนะครับจะเด่นๆอยู่ที่ปีนี้ครับ PES สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบหก นะครับผม แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก นะฮะอันนี้คือเวลหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชัน Base Player เป็นเวอร์ชันปกติด้วยนะจริงๆเกมภาคนี้มันยังไม่ได้มีแบบว่าฟีเจอร์ไอคอนอะไรหรอกนะแต่ว่าเราเปรียบเทียบกับปัจจุบันดูนะครับถ้าเกิดว่า Base Player เวลหนึ่งเนี่ยแปดสิบเจ็ดนะลองคิดดูถ้าเกิดเป็น ฟีเจอร์จะประมาณไหนผมว่าโหดเลยแหละโหดเอาเรื่องเลยนะสำหรับปีนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นไอคอนล่ะหรือ Legendary Card ในเกมภาคหน้าล่ะ ผมว่ามัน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 สูงอ่ะมันไปได้สูงนะแล้วโดยเฉพาะ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เน้นความสามารถเรื่องเกมรับก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของการครองบอลนะฮะการเปิดบอลเนี่ยก็มีความสำคัญด้วยนะครับคุณสังเกตอย่างเดวิดเบคแฮมเนี่ยร่างไอคอนเอาไปยืน ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยค่าพลังตันทะลุหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าเบคแฮมเปิดบอลสั้นยาวดีนะครับ Mascherano ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม ดี เอ็ม เอฟ มันไม่ได้แค่เรื่องของเกมรับอย่างเดียวนะฮะเพราะว่ามันมี playing style หลายแบบนะครับเอ่อ Orchestrator นะครับผมก็เป็น ก็เป็นแนวที่ Mascherano น่าจะเป็นได้นะผมว่ามันกึ่งๆแบบว่าเอ่อคล้ายๆบุสเกตเลยนะผมว่าอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะคือเด่นเรื่องรับด้วยแล้วก็ครองบอลดีเปิดบอลได้ดีด้วยนะฮะผมว่าประมาณนั้นเลยนะฮะสำหรับ Mascherano เพียงแต่ว่า playing style ของบุสเกตเนี่ยเขาจะเป็น anchorman ใช่ปะแต่ของ Mascherano เนี่ยจะเป็นตัวทำลายเกมนะครับโดยธรรมชาติเลยนะฮะก็คือ Destroyer นั่นเองนะครับอ่านี่คือประวัติที่ผ่านมาของ Mascherano ในเกมนี้นะ หลังจากที่เราได้ดูข้อมูลพวกนี้แล้วเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะพอนึกภาพออกแล้วนะว่าก็คงเป็น ดี เอ็ม เอฟ เป็นตำแหน่งหลักนะครับผมแต่ก็มีหลายคนในเกมนี้นะครับที่สามารถยืนทั้ง ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับอย่าง Beckenbauer อะไรพวกนี้นะขึ้นอยู่กับว่าการนำไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็ pattern ค่าพลังของเวอร์ชันที่ออกมาจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ ตอนนี้ยังยืน ซี บี อยู่นะครับคือเป็น Destroyer ยืน ซี บี นะครับแต่ก็มีความสามารถในการออกบอลได้นะครับสังเกตจาก skill นะ skill ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ skill ที่ออกบอลผ่านบอลสำหรับเวอร์ชันสุดท้ายของเขาในเกมนี้นะครับ ดูหลายๆจังหวะนะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวให้ดูภาพช้า action นี้ครับ พยายามที่จะทุ่มเทเหมือนในชีวิตจริงเลยนะ เลือดออกยางแตกก็สู้เต็มที่ฮะเปิดมาแล้วหัวขวิด <laughs> ไม่โดนบอล เออ ดักครับดัก ซิโก้เอ้ยไปได้ไงไม่รู้ เฮ้ยโดนซิโก้โยกหลบ เนี่ยขนาดเทียบ รูปร่างกับซิโก้พี่โก้ของเรานะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเนี่ยยังดูแบบ เท่าๆกันนะแต่ซิโก้จะ เล็กกว่านิดนึงนะครับอ่ะ ได้เรื่องงามยามดีครับเราจะเอาไปเล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาบุสเกตนะฮะมาเล่นเป็นเซนเตอร์แทนเลยนะครับเพราะว่าบุสเกตก็เล่นเซนเตอร์พอได้ด้วยนะครับผมก็คล้ายๆกันนะสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับวิธีการเล่นคล้ายๆกันแต่ว่า playing style ในเกมเนี่ยต่างกันแล้วผมก็จะใช้ ชุดคลาสสิกของบาร์เซโลนานะครับชุดนี้เลยนะฮะที่เป็นยูนิเซฟนะครับผมจะได้แบบได้อรรถรสมากขึ้นนั่นเองนะครับ พอยืน ดี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วแมตช์นี้เนี่ยจะมาดวลกับมาเกเลเล่นะ <laughs> ฟูลมาดริดนะเออก็ได้อรรถรสไปอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ไงเอลกาซิโก้ไปนะครับผมแต่มาเกเลเล่อาจจะขี้โกงนิดนึง <laughs> มาเกเลเล่กลับมาเป็นไอคอนแล้วนะครับแต่ Mascherano ก็ยังเป็นเวอร์ชัน base player บอลเงินอยู่นะครับความสามารถก็ต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเยอะมากๆเลยเลยไม่ใช่พอสมควรนะครับนี่โรนโดวิ่งแซงจากด้านหลังแต่ดักได้มาแล้ว speed ไปโยกไม่ทันฮะ แล้วหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยครับ หลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยลงให้ไวหนึ่งชาบี้กับอิเนสตามาซ้อนเห็นไหมถ้าเกิดนักเตะคนใดคนหนึ่งหลุดตำแหน่งไปนะครับนักเตะตำแหน่งใกล้เคียงก็จะมาซ้อนนะครับถึงแม้ว่าความสามารถจะไม่ได้เด่นเรื่องเกมรับหรือเรื่องอะไรก็ตามนะฮะเสียเลยครับ ถ้าเกิดมิดฟิลด์ตัวรับขึ้นบอลไปแล้วเป็นตัวที่เสียบอลเองนะครับผมสังเกตว่า ช่องว่างของเราเนี่ยจะโบ <laughs> จะจะจะรั่วนะฮะจะรั่วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะที่ ดี เอ็ม เอฟ ครองบอลอยู่อย่าพยายามเสียบอลโดย ดี เอ็ม เอฟ นะครับมันจะไม่มีตัวตัดนะครับ อ่ะไปต่อเสียบอลจ่ายบอลอีกแล้วกูตี <laughs> ว่าไงเพื่อน <laughs> ไป เนมารับบอลจากข้า <laughs> เอาคืนมาทำไม ฉันจะให้แกยิงให้ฉันยิงใช่ไหมเตะอัดคานาวาโร <laughs> ซ้ำอีกทีหนึ่งเมสซี่ เอ้ย ดูเหมือน Mascherano นะครับจะมีความสามารถในการยิงไกลด้วยนะคือยิงแรงอะฮะ Kicking Power ของบอลเงินเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับบอลเงินนะแต่ว่า Finishing เนี่ยน้อยมากนะคือยิงแรงนะครับแต่ว่ายิงตรงกรอบนี่น้อยนะครับก็ตามสไตล์สไตล์สายดุดันเนาะก็เอาไว้แบบว่าเติมขึ้นไปแล้วยิงไกลด้วยนะครับที่สังเกตคือมีสกิล Rising Shot ด้วยนะเวอร์ชันนี้นะครับหมายความว่าถ้าเกิดมีเวอร์ชันไอคอนหรือ Legendary ออกมาในอนาคตนะครับผมก็เป็นตัวผมว่ายิงไกลได้สไตล์คล้ายๆกับเวียร่านะก็ยิงไกลได้นะครับมีสกิล Rising Shot นะครับแต่ว่ายิงตรงกรอบอีกเรื่องนึงนะเอาไว้สนับสนุนจากแถวสองได้ประมาณนี้นะครับจริงๆทีมชุดนี้ ไอ ดี นี้เนี่ยมีนักเตะในยุคเก่าๆเยอะนะครับผมจริงๆตอนแรกว่าอาจจะทำเป็นรีวิวยกทีมเลยไหมฮะผมว่าทำทีละคนดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวจาก Mascherano นะครับก็อาจจะมีคนอื่นอีกนะครับอย่างดานี่อัลเวสนะครับซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวมาก่อนนะครับผมแล้วก็อีกหลายคนนะ เอ็ม เอส เอ็น หรออะไรประมาณนี้นะเออใครมีไอเดียอะไรนะครับก็สามารถแนะนำกันได้เลยแต่อยากจะทำ Mascherano ก่อนเพราะว่ามันหาไม่ได้ในเกมแล้วนะฮะแล้วหาโคตรยากๆนะครับมีน้อยคนมากที่จะมีนะครับมีคนที่เก็บไว้เพียงแค่เวลาหนึ่งเดือนหลังจากที่ PES สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเดตมาแล้วเขาก็ประกาศแขวนสตั๊ดนะครับแล้วก็หาไม่ได้อีกเลยนะครับนั่นคือสาเหตุที่มันโคตรแรงอย่างที่บอกไปนะครับ แรงก็หมดไปแล้ว <laughs> เวอร์ชันบอลเงินไง เพื่อนก็ยังจะปั้นอยู่นั่นแหละก็เรารีวิวเขาไงเพื่อนก็ต้องปั้นๆหน่อยแดเนียลเวสมายังไงเพื่อนเอาคืนมาแรงหมดแล้ววนกลับมาวนกลับมาวนกลับมาซ้ายโอ้โหใครวะน่ะ <laughs> กระโดดขวิดมาเกเรเล่เหรอ <laughs> เออสู้กันมันเลยนะ ผมว่าไอคอน full icon มาดริดกับ full icon บาซ่านี่สู้กันมันเลยนะนู่น กระโดดทุ่มเทเจอกันบ่อยอะคู่นี้นี่มาเกเรเล่เสียบ <laughs> Mascherano เปิดเข้าไป ไม่ถึงลุยซัวเรสชงมา จอร์ดี้อาบ้าโอ้โห Mascherano แรงไม่มีแล้วโอ้ยโดนอีกแล้วกรอบไปหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> stamina ก็หมด ก็โดนเพ่งเล็งตลอดโอ้กูตีเสียบ ดุเลยฮะแมตช์นี้ดุไปด้วยในตัวเลยนะครับ เป็นตำนานมาดริดกับบาร์ซ่าด้วยกัน ดูฮะพลิกกลับมาแตะคลึงไปคลึงมาโอ้ยเท้าชี้ฟ้าเลย ได้ฟรีคิกครับยิงเองแล้วกัน ติดเสา <laughs> แรงหมดแล้วนะ เออ มาต่อยังสู้ได้ <laughs> แรงหมดก็ยังสู้ได้ครับเนมาเนมาไปเพื่อนเก่าให้อืกูตีอ้าวเกาตีเหวอกูตีเหวอแตะหลบ พลังดำไป <laughs> เข้าเฉยนาทีบาป <laughs> นี่ stamina หมดแต่ใจเรายังไม่หมดครับ <laughs> ใจเรายังสู้ อืมหน้าเหมือนนะหน้าเหมือนนะไม่ใช่หน้าการ์ตูนนะครับ นี่ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าไอคอนมาหรือ legendary มาในช่วงไหนนะครับเป็นช่วงตอนหัวโล้นหรือเปล่าช่วงมีผมหรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะมาช่วงไหนนะถ้าเป็นร่างลิพูแน่นอนฮะไม่ใช่ร่างหัวโล้น <laughs> อาจจะผมสั้นนิดนึงอะไรเงี้ยเออมันจะมีช่วงผมฟูด้วยนะนิดนึงนิดนึง <laughs> แต่ ยุคหลังก็จะคุ้นคุ้นแบบเออหัวกินเกรียนแบบนี้นะครับ โดนกันอีกแล้วครับมาเกเลเล่ครับ Mascherano โอ้ยโอ้ยเราไม่ยอมให้นายไปเพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วย <laughs> เอาคืนเอาคืน เจอกันตลอด เออ full icon มาดริดเนี่ยมีมาเกเลเล่ไอคอนแล้วนะครับแต่ full บาซ่ายังไม่มีไอคอนเกมรับ Destroyer ดี เอ็ม เอฟ แบบนี้ฮะถ้ามีมานี่คือมันจะได้สูสีกันนะมาเกเลเล่นายโกงค่า <laughs> โอ้ยไม่ฟาวด้วยนายโกงจริงเลยค่าพลังนายเยอะกว่านายเป็นไอคอนแต่เราเป็น base player นะเพื่อน <laughs> ไปแล้วแทงลูกนี้หลุยส์หลุยส์ซัวเรส เออเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเห็น เอ็ม เอส เอ็น นะครับก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับผมก็ไปรู้ว่าจะมาอีท่าไหนนะก็พยายามให้มันไม่น่าเบื่อแล้วกันนะครับพยายามที่จะสร้างสรรค์ <laughs> ผลงานออกมาดักได้แล้วขออีกทีหนึ่งดิมันไม่ติด Rising Shot สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมซีรีส์รีวิวตำนวยแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่เขาจะมาเป็นไอคอนเหรอ เขาจะมาเป็นตำนานเหรอครับผม คลิปนี้นะครับผมเราเพื่อสร้างบรรยากาศนะครับผมคาดว่านักเตะที่จะมาเป็นตำนานในอนาคตนะ เออ เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงนะครับผม แล้วก็นักเตะที่เอ่ออยู่ใน partner นะครับผมของเกมนี้นะครับ อย่างบาร์เซโลนาก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ว่าจะมาเมื่อไหร่จะเป็นเกมภาคไหนเนี่ย ก็เช่นเคยครับผมใครที่มาจากโลกอนาคตนะครับผมมาจากไทม์ไลน์อื่นนะที่แตกแขยงกันไปนะครับ ใครเป็นตัวแปรนะครับผม <laughs> นี่นี่นี่ดูโลกิอยู่ใช่ไหม <laughs> มาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเออ Mascherano มาแล้วนะครับพี่อะไรเงี้ยนะเออสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับคุณนุนะครับผมที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวบาร์เซโลนานะครับในชุดปี สองพันสิบห้า ชุดนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวที่หาโคตรยากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ Mascherano นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Be okay. I move on each and every day.
ท่านผู้ชม สามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือก ดูการรีวิว
The past is where it stays, way back a year ago.
เวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.